สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Moonlight Blade นะครับก็ล่าสุดนะครับตัวเกมเพิ่งปิดทดสอบ ซี บี ที ไปใครที่รอเล่นอยู่คิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะเปิดจริงแล้วครับก็เกมนี้นะครับเล่าคร่าวๆสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเพิ่งมารู้จักมันจะเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ ธีมกำลังภายในจีนครับซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งบนมือถือแล้วก็ในคอมเลยนะครับก็คือจะเป็น cross platform เชื่อมกันแล้วก็เกมนี้ PVP แบบ real time สนุกมากครับส่วนตัวชอบมากเพราะมีให้เลือกเล่นหลายแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง วี หนึ่ง ห้า วี ห้า สี่สิบ วี สี่สิบ หรือว่าจะเป็นแบบ Battleground ก็มีแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีแบบไม่นับของไม่นับเวลด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีงบเติมเงินหรือว่าอยากจะเล่นสายฟรีแต่ก็อยากจะสู้คนอื่นได้เนี่ยโหมดพวกนี้ก็ตอบโจทย์อยู่ครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู PVP โหมดต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยแหละครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจรายละเอียดตัวเกมแบบเต็มๆนะครับในช่องเจมีทำคลิปรีวิวไว้แล้วเหมือนกันยังไงลองดูตัวนั้นก่อนก็ได้โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อ่าโอเคก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูตัวระบบ PVP ต่อนะครับก็ PVP เกมนี้อย่างที่บอกไปใช่ไหมว่าส่วนตัวเจค่อนข้างชอบนะครับแบบว่าเล่นสนุกสนุกมันๆได้เพราะว่ามันจะมีโหมด PVP ที่แบบว่ามีหลายโหมดให้เลือกแล้วก็หลายๆโหมดเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าไม่นับของไม่นับเวลด้วยก็คือแบบต่อให้เราเพิ่งมาเล่นไม่ได้ฟาร์มอะไรเงี้ยก็ไปเล่นสนุกได้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเมนูแล้วก็เนี่ยนะครับประลองนะอย่างล่าสุดตอนนี้ที่มีจะเป็นตามในจอเลยอนาคตอาจจะมีเพิ่มด้วยนะครับก็จะมีเนี่ยหนึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น real time แบบว่าเจอกับคนด้วยนะเจมีลองเล่นไปเยอะเลยตอนเล่นเซิร์ฟไต้หวันก็มันมากห้าห้าก็มีลองเล่นไปแล้วห้าห้าก็อันนี้ไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าจะไม่นับของเหมือนกันนะเพราะว่าตอนเข้าไปก็เห็นสู้กันได้หมดนะขนาดตัวเจไม่ค่อยได้ฟาร์มมานะครับแล้วก็สี่สิบ สี่สิบอันนี้ไม่แน่ใจนะยังไม่ได้ลองแต่ว่าต้องรอมันเลเวลสี่สิบห้าก่อนเดี๋ยวไว้น่าจะได้ลองให้ดูในอนาคตนะครับแล้วก็ Battle Royale อันนี้จะเป็นโดดร่มนะพีคมากใช่ไหมในเกมนี้แบบไม่น่าจะมีแต่ว่าก็มีด้วยนะครับอันนี้ก็มีลองไปละก็สนุกดีครับก็คือแบบว่าโดดร่มมาจากปกติเราเล่นเกมจริงๆอาจจะเป็นแบบเก็บปืนเก็บของเก็บระเบิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เก็บพวกของสวมใส่ครับอุปกรณ์สวมใส่ดาบอะไรเงี้ยคัมภีร์ skill แล้วก็มาสู้กันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะว่าแบบไม่นับของก็สนุกดีครับแล้วก็แต่ละกิจกรรมเนี่ยมันจะมีจำกัดเวลาของมันด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆก็แทบจะเล่นได้ตลอดแหละเพราะว่าอย่างดูไอตัว Battle Royale เงี้ยจำกัดเวลาก็จริงแต่ว่าเป็นเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลยนะมีสิบสองชั่วโมงต่อวันใช่ไหมหรือว่า ห้า วี ห้า เนี่ยมันคือมีวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็อังคารพฤหัสเสาร์คืออันเนี้ยคือถ้านับจำนวนวันก็คือแทบจะครบทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็จริงๆมันก็ต่างกันแค่ไอ้ไอ้สองช่วงเนี้ยคือต่างกันแค่มันจะเป็นคนละสนามประลองเงี้ยแบบว่าไอ้ตัวฉากไม่เหมือนกันกติกาต่างหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็เล่นได้สนุกทั้งคู่เลยครับแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเปิดแปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนถึงจะบอกว่าไม่ได้เปิดตลอดเวลาแต่ก็จริงๆก็แทบจะตลอดเวลาใช่ไหมครับก็เนี่ยครับยังไงลองดูได้ครับสี่โหมดนี้คือน่าจะมันทุกโหมดเลยเจลองไปละหนึ่งหนึ่ง ห้าห้า Battle Royale โอเคหมดเลย โอเคก็เดี๋ยวเจไปลองตัว พี พี หนึ่งหนึ่ง ให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้น่าจะชิลสุดเลยเพราะว่าน่าจะหาห้องง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นตอนช่วงทดสอบ ซี บี ที นะครับยังไม่ได้เล่นตอนช่วงนี้ไปเยอะแรงมันจะต่ำนะเข้าใจว่าอาจจะเจอบอทนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนคือมันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆกับช่วงแรกๆเงี้ยเป็นจัดอันดับเป็นสอนระบบก่อนมันจะเจอบอทก่อนเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยกดเจอห้องเร็วน่าจะเป็นบอทนะแต่ก็ไม่เป็นไรก็เล่นขำๆก่อนก็ได้ครับยังไงก็ต้องตีบอทไปก่อนช่วงแรกให้มันแบบว่าแรงสูงขึ้นก่อนแล้วค่อยไปเจอคนนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเจอบอทนะ อันนี้เจเล่นใน Emulator นะครับ ตอนช่วงทดสอบมันยังไม่มีแบบว่า launcher ให้เล่นบน พี ซี แต่เดี๋ยวตอนเปิดจริงเนี่ยมีแล้วมันจะเล่นสะดวกขึ้นครับ คือลื่นขึ้น lag น้อยลงอะไรเงี้ย โอเคนี้ไหนลองตีซิ ถ้าเกิดตีตายง่ายๆเนี่ยมันจะเป็นบอทเหมือนคล้ายๆกับให้เราลองทดสอบนะ นี่ อันนี้เป็นกระบี่นะ กระบี่จริงๆเจลองแล้วไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ ดีแล้วที่มาลอง ซี บี ที ก่อนนะ เดี๋ยวเปิดจริงน่าจะไปเล่นทวนแทนครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้มันจะมีต่อ combo กันตามที่เราเห็นใช่ไหมเนี่ย คือตัวเจโดนเขารัวตลอดเลยนะ ไม่ได้ไอ้นี่เลยใช่ไหมไม่ได้สวนเลนแบบคล้ายๆกับใครชอบเล่นแบบสไตล์แบบต่อ combo เงี้ย บางทีโดนเตะให้ลอยขึ้นอากาศเล่นแล้วโดนต่อ combo ไม่ได้ขยับจนเลือดหมดก็มีนะ อย่างนี้ถ้าเกิดเป็นคนเล่นจริงๆเจอาจจะร่วงแล้วนะ อันนี้มันเป็นบอทแล้วแบบว่าเขาไม่ได้ combo สุดด้วย แล้วก็ skill ไม่ค่อยแรงด้วยอะไรเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวเจถ้าเกิดสมมติเจได้ตีลอยเงี้ยแล้วได้ต่อ combo ก็เอาเรื่องเหมือนกัน มันก็จะได้แบบ combo ยาวๆได้ นี่ไงเอาลอยปะไม่ลอยเวรกรรม คือ ซี ซี มันจะยังไม่ค่อยแน่ใจแต่ตอนเล่นทัวร์มันจะ ซี ซี มันจะง่ายกว่านี้ อันนี้ counter attack นะ มีเหมือนกันใช่ปะเกมสไตล์อย่างนี้ คือถ้าเกิดแบบว่ามีล้มหรือมีลอยขึ้นฟ้าเนี่ยทีนี้ต่อ combo ยาวๆแป๊บๆตายเลยนะเอาจริง เออแต่ว่ามี skill นี่ skill ระเบิดของไอตัวกระบี่ช่วยได้ คล้ายๆกับว่า slash หลบเอ้ยแป๊บ <laughs> คือกำลังจะลอง skill ลองไม่ได้สักทีเนี่ยไอ้ skill นี้ดีมากเลยแบบเวลาใกล้ๆตายไงใช้ skill นี้มันเหมือนแบบว่าจังหวะที่เป็นอยู่ในท่านั้นน่ะมันจะเป็นอมตะด้วยแล้วก็แล้วก็ทำ damage ได้ด้วยก็เหมือนแบบใกล้ๆตายอย่างน้อยๆก็มีอะไรทำ damage สักนิดนึงก่อนตายอะไรเงี้ย อันนี้จะยังไม่ได้ต่อ combo เยอะมากนะครับเพราะตัวกระบี่เจไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ พี พี หนึ่งหนึ่ง อาจจะดูยังไม่ค่อยว้าวมากใช่ไหมเพราะว่าเป็นสู้กับ bot แต่ว่าเดี๋ยวพอเป็นสู้กับคนมันๆเนี่ยหนุกอยู่ครับ ถัดไปจะเป็นตัวอย่าง PVP ในโหมดอื่นนะครับแต่ว่านี้ตัดมาจากตอน stream นะครับอาจจะมีพูดคุยเรื่องอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับโหมดที่เล่นอยู่บ้าง ได้แล้ว จริงๆขอแบบไม่ต้องชิงธงได้ไหมชิงธงแล้วแต้มมันครบเร็วใช่ไหมอยากจะบวก PVP มันๆ เฮ้ย ไอ้นี่เขาอย่างเชี่ยวเลยเขาเดินมาถึงเขาขี่สัตว์ขี่ไปก่อนเลยนี่คือไปทำอะไรไปเอา buff อ๋อไอ้นี่เขาเล่นกันแบบเป็นแล้วนี่หว่า คืออะไรตอนแรกต้องไปเอา buff ก่อนจะได้สู้ได้เงี้ย ไหนเจลองดิเฮ้ยมันเล่นกันอย่างนี้นี่เองนี่ไง buff อะไรโจมตีเหรอไม่ใช่นี่ heal แน่เลย โอ้โหจบละฟื้นฟู เอช พี ถ้าใครได้ damage มาน่าจะชนะง่ายใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งงงงงแป๊บนึง โอ้มั่วจัดมั่วจัด โอ้ยเจติด stun ไม่ได้ skill โอเคเนี่ยแหละได้ฟันตัวหนึ่งละ ยกร้อยตีร้อยตีร้อยจะตีร้อยโห นี่โดนตีร้อยโดนโจมตีต่อเนี่ยแต่ว่าเกมนี้เวลาล้มทีนี่คือโดนยาวเลยนะระวังอย่าโดนเขายกอ่ะโดนโดนเขายกแล้วโดนตียับยับ นี่เราลุมช่วยลุม เอาคนนี้ก่อนแจมแจมเฮ้ยมันหนี พิฆาต พิฆาตนี่กดแล้วเป็นอะไรอะ อ๋อนี่ไง โอ้โหไงกระโดดสับ เรียบร้อยเป็นท่าแบบปิดชีวิตอ๋อ อ๋อโดนโดนนี่กระบี่เหมือนกัน เฮ้ย นี่แน่โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยโหมันจะต่อ combo เยอะไปแล้วเดี๋ยวตายเราบ้างเฮ้ยเดี๋ยวจะตายแล้วลูกพี่เรียบร้อยตาย ยังไม่ทันออกจะโดนเชนซีซีเลย เด็กชายมานะ เอาวะตาเราแล้ว เฮ้ยนี่ไงอยู่สองตัว skill หมู่ไปทีนึงปั๊บ เรียบร้อย ร่วง มีตัวหนึ่งใช้ท่านี้ก่อนเอาไม่โดนอ่ะอ๋ออยู่ข้างหลัง บางทีดูยากตัวมันพุ่งไปพุ่งมาเจไม่รู้เอ้ยนี่ไง ไม้ตายไม้ตายไม้ตายนี่กดแล้วต้องถ้ามันหลบมันจะไม่โดน ตัวนี้จะตายโจมตีหมู่กว่าไปทีนึง ระเบิดใส่ไม้ตายโดนปะเนี่ย โดนแล้วไงโอ้โหสับอย่างเอา เรียบร้อย ศพหนึ่ง สวยเฮ้ยมีมีพวกมา เฮ้ยอันนี้มันใช้เคาน์เตอร์ตะกี้โอ้ตะกี้พลาดแล้วไปตีโดนมันเคาน์เตอร์เวรกรรม กำลังไปช่วยนะเพื่อนๆจริงๆตอนเริ่มมาเนี่ยขี่ม้าได้ แต้มตอนนี้สองร้อยห้ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าใช่สูสีตอนนี้ โอ้ยเจเข้ามาไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ skill dash ออกไปก่อน ได้อยู่เฮ้ยอันนี้โดนลุม ปัดป้อง เฮ้ยแต่ว่าเขารู้ทันว่าเขาไม่ตีมาจังหวะนั้นพอดี โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอ้ยอย่าให้มันเอาธงอย่าให้มันธง ชนะปะเนี่ยได้อยู่ทีมเราได้ธง อ๋อนี่ไงตะกี้มันเหมือนบั๊กป่ะตะกี้มันปุ่มกระโดดมันไม่ขึ้นอ่ะอันนี้มันขึ้นแล้ว แล้วกระโดดเสร็จแล้วเจบังคับทิศทางได้ไหมเนี่ยเหมือนไม่รู้บังคับไงอ่ะ มันลงแบบว่าสุ่มมากเลยตอนนี้ ตัวเจอยู่ตรงไหนคือบังคับทิศทางได้แต่ว่าทำไมมันไม่ออกจากเส้นนี้เลย เนี่ยคือจะไปไกลๆหน่อยได้ไหมอ๋อกดอย่างนี้ได้เหรอ ไม่ได้ลงมาแล้ว เพื่อนเราอยู่นี่ใกล้ๆไปเอาของก่อน ไม่มีของสู้ไม่ได้เลย ไอ้ไอ้ไอ้กล่องของกล่องของขอด้วยโหเด็กเป็ดเอาหมดเลยเหรอ ให้เราก่อนดิ เพื่อนจะเอาของทั้งตัวเลยเหรอ จบละ ไม่เอาของคนเดียวไม่แบ่งตี้เลย เนี่ยตอนนี้มันก็บีบวงแต่วงมันยังกว้างอยู่ที่จริงเราต้องไปแล้วปะ เราต้องเข้าไปข้างในปะเพราะว่ามันบีบวงอยู่นะ อ๋อเนี่ยเหรอคือขึ้น อ๋อเวรกรรมแล้วนี่เจกดในคอมแล้วมันขึ้นไม่ได้นี่ไง เข้าใจแล้วครับเป็นแล้วโอเคขอบคุณครับ แต่ต้องรอเซตในนี่จริงอ่ะในในคอมนี้นี้คือบอกว่ากดในนี่แล้วไม่ขึ้น ฮึบ ไงกระโดดหนี เรา skill ก่อนเรา skill ก่อนอย่าเพิ่งบวกขอ skill เอ้ยได้ใหม่ skill หนึ่งแล้ว อันนี้มันศัตรูปะเนี่ยศัตรูหรือพวกเนี่ยโอ้ยโห ห้าวห้าว ปัดป้องเอาทีอย่างนี้ไม่ตี เอาก็สู้ได้นี่หว่านึกว่าเอาของมาเยอะชุดเท่อย่างเดียวแต่ว่าของไม่เยอะ หลบมันก่อน รอ skill เรา cooldown เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับเข้าไปตี เฮ้ยเอาว่ะเพื่อนก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ปัดป้องก่อนปัดป้องปัดป้องไงปัดป้องเคาน์เตอร์ นี่ไงห้าวห้าว เอาเฮ้ยทำไมมันมีอีกชีวิตหนึ่งอะ อ๋อนี่มันคือล้มแล้วตีมันลุมมันตีมันตีมัน วงไม่สนแล้วตีมันก่อน สวยเฮ้ยได้ของมาเพียบเลยตะกี้มันก็ของเยอะนี่หว่าแต่มัน skill ไม่โดนเองอะ ใช่ไหม บอสนี่สรุปตัวที่แล้วไม่รู้ว่าตีแล้วได้อะไรนะเพราะว่าดูไม่ทันมันมีคนมาแจมก่อน ได้ของปะนี่ไงอุ้ยของบอสเก็บหมดที่แยกกันเก็บว่ะได้ skill ห้าแล้วอะ เอาเรื่องจัดตีบอสได้ skill ห้า นี่ไงมีมีคนไหนเจลองกดดูดิ โอ้เป็น ulti เลยใช้ได้ นี่แน่ตี ฟันลอยลอย ซ้ำเร็วมันมันลอยแล้วมันลอยแล้วมันติดสถานะตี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  โอเคตัวนี้ตายแล้วซ้ำศพซ้ำศพ ไอ้มารุโกะยังรอดอยู่เลยมารุโกะมันยังเดินไปอยู่นั่นอยู่เลย เอาเราตีตั้งนานเราไม่ได้เป็นคน last shot เฉย มารุโกะมันวิ่งไปแล้วอะไม่เป็นไรเอาของก่อน อย่างนี้ที่จริงเราตีบอสอีกตัวไหมตีบอสอีกตัวนี้การันตีเลยนะเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอวงบีบมันก็ต้องไอ้นี่ปะ เดี๋ยวพอวงบีบมันก็ต้อง มาบวกอยู่ดีปะ ก็คือเราตีบอสเอาของนี่คือการันตีว่าเดี๋ยวพอวงบีบมาเดี๋ยวพอสู้สู้ไหวแน่ๆ เฮ้ย คือเดี๋ยวเราต้องสู้กับเพื่อนเองเหรอแต่กี้มันบอกว่าเราอยู่อันดับสี่ต้องการจะเป็นอันดับหนึ่งไหมแล้วมันจะทำไงถ้าเราบอกเราต้องการนี่คือต้องตีกับเพื่อนต่อเหรอ กินยาเพิ่มเลือดก่อน นี่ไงมียาเพิ่มเลือดสองขวดเลือดเต็ม เฮ้ยวงมาวงมา <laughs> เดี๋ยวเข้าก่อน โหวงโคตรแคบ แต่จริงๆนี่ก็คือทีมเราหมดแล้วนี่ ไงคือเดี๋ยวต้องสู้กับเพื่อนเองต่อเหรอ ใช่ปะนี่เหมือนตีกันเองแล้วอ่ะ อ๋อไม่ใช่มีนี่อีกคนนึง เฮ้ยเจไม่เจไปเปิดบอสเฉยเจจะตีคน นี่ ulti โดน ulti โดนหูโคตรแรงเอาแล้วบอสมันมาแจมอีก โอ้ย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  โอ้ยออกนอกวงอีกโอ้ย มันไป skill แล้วมันไป target โดนบอสอะเอาเรื่องดัน ไปตีนี่ก่อนมารุโกะเนี่ย เฮ้ยเขาออกนอกวง อ๋อเป็น skill มันใช่นี่ไงโดนปะเนี่ย เฮ้ยมารุโกะร้อยลุมมารุโกะ สวย นี่ได้อันดับหนึ่งละอันดับหนึ่งก็คือมันนับทั้งตี้นะครับตะกี้โอ้แต่ไอ้นี่ไง คิวสองอีก assist เจ็ด